พี่เรียมรออยู่
ทำไมทำไมกูอยู่ข้างหลัง
นี่คือ
เออ
พี่พี่พี่ของพี่พี่ว่ามาทาง
ไปไหมนะ
แม่บอกชินนะ
แต่เนทกอดม้านะ
ขอกล้องนี้ด้วยค่ะ
อันนี้ก็มันเหมือนเหมือนกัน
แม่เอาใบขอกล้องนี้ด้วยค่ะหนึ่งสอง
ตรงนี้นะครับ
ตอนนี้ด้วยค่ะไทยรัฐเดลินิวส์ค่ะ
มาทุกช่อง
ข่าวหน้าหนึ่งพรุ่งนี้
โพลิพัทดาวกระจายสามแซ่บ
ดูไหนยิมมาเสียงแฟดไอ้ไอ้เหี้ยเสียงเครื่องไอ้ยิม
ถึงสิบสองราศีด้วย
โอ้ยพอแล้ว ไปจะไปจะทันดาวด้วย
ไปเลือกเอา
แรงบันดาวสิบเก้านี้ห้าทุ่ม
เป็นการบอกให้น้องไปดู
ขวาอีกที
มองเมาส์นึกว่าเสียงเน็ตเสียงจากไหน
โอ้โหชัตเตอร์รัวไปว่า
อ๋อเออก็ว่าอยู่
แม่นั่งดูมองเมาส์อยู่นั่นไง
ไงดูเมาส์ไปก่อน
อ๋ออ๋อดูตรงนี้ได้ด้วยเหรอ
เอา
อ่า
เขาดูงี้กันนะ
ไปก็นั่งดูก่อนลูก
อาบน้ำ
ได้ข่าวบ้านเดียว
ไม่ ใบอยู่อยู่สามสามวัน
ไปสามวันแล้วไง